สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน ช่องพ่อใหญ่บุญยงค์พาม่วนมื้อนี้สิมาชมบรรยากาศออกมาท่งมาท่าพี่น้อง ออกมาท่งมาท่ามาชมเบิ่งหลังจากฝนตกมาส่องเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ชมเบิ่งท่งไร่ท่งนา ฝนตกมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง มีน้ำมาจอไอแจะว่าสิมาส่องเบิ่งน้ำเบิ่งข้าว ว่าสิมาใส่ปุ๋ย ว่าสิมาใส่ปุ๋ยชุดก่อนบ่มีน้ำก็เลยบ่ได้ใส่ ข้าวบ่ ใส่ปุ๋ยรอบสองพี่น้อง แต่ว่า หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้มาก็ แห้งเติบอยู่ สิใส่ปุ๋ย บัดมาเบิ่งอีกเมื่อคืนนี้ปะมาเบิ่งออกมาเมื่อเช้า น้ำหลายเด้พี่น้อง น้ำหลาย แนมเบิ่งทรงคือสิล้น ถ้าใส่ปุ๋ยไปแล้ว ฝนใหญ่ลงมาสิเป็นจั่งใดบาด สิบ่ว่าเอานะบ่สิเอาปุ๋ยหนีเบิดบ่ ก็สิพอดีกับนาผู้อยู่ทางใต้ น้ำไหลกันแท้ล่ะ ไผน้อมาลักใส่สอนน้อ โอ้ มาไวแท้เนาะ บ่มีหยัง ปลาบ่มีบ่อนมีแบน มาลักใส่สอนละบาด น้ำรั่วคันแท้สิมาใส่ปุ๋ยก็ย้านเอาปุ๋ยหนีฝนเอาปุ๋ยหนี สิได้ใส่บ่พี่น้อง ถ้าเป็นทรงนี้ย้านได้ใส่พู้นล่ะหลังข้าวสากพู้นล่ะเนาะ แล้วข้าวสากพู้นล่ะย้ายห่อข้าวแล้วจั่งสิได้มาใส่ ย้าน ฝนฝนใหญ่มาเอาปุ๋ยหนีเบิด ข้าวก็แดง จริงๆหมดพิษปุ๋ยล่ะ นี่ในสวนก็ เริ่มสีแดงล่ะ ย้านอยู่พี่น้องย้าน โจะไว้ซะก่อนอยู่ ย้านได้โจะจักหน่อยอยู่ ย้านฝนเอาปุ๋ยหนี แฮ่งบ่ทันมีเงินซื้อปุ๋ยหลาย เป็นใดทางบ้านพี่น้อง ข้าวงามบ่ฝนตกดีบ่ เลาะนำฮั้วนำสวน อู้ยอดตำลึงก็งามล่ะพี่น้อง ว่าสิใส่ปุ๋ยก็ยังบ่กล้าเสี่ยงดอก รอเบิ่งก่อนเขาว่าวันที่สิบเอ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ฝนใหญ่สิมา มันสิมาส่ำใด จั่งสิใส่มัน มันข้าวใหญ่ดอก ข้าวร้อยห้า ข้าว กอ ขอ หก บ่แม่นข้าวสิบห้า ถ้าข้าวสิบห้าข้าวดอเขาใส่กันล่ะ แต่ของผมเป็นข้าวร้อยห้ากับข้าว กอ ขอ หก อันนี้ก็ข้าวเตี้ย เตี้ยก็เตี้ยอีหลี เตี้ยคักเตี้ยแน่ หญ้าก็หลาย ปีนี้น้ำบ่ร่วงเลยพี่น้อง ปีนี้น้ำบ่ร่วง ปลาบ่มี กบเขียดนำไร่นำนาก็บ่หลาย มาเลาะเบิ่งสวน เลาะเบิ่งสวน เลาะเบิ่งต้นไม้ นี่บักเขือเทศ บักเขือเทศ บักเขือส้มปลูกไว้มื้อนั้น ติดแล้วเด้อพี่น้อง สิได้หาไม้มาสักข้างให้เพิ่นเด้อบัดนี้ ติดแท้ ได้กินแท้ ต้นบักแอปเปิล ปีกายติดดอก รอเบิ่งปีนี้สิติดหน่วยบ่ สองปีสามปี ถ้าติดหน่วยในงานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย สิหาแนวมาตอนกิ่ง แจกยายพี่น้องคือทรงผมว่าแต่กี้ดอก นี่ว่าเบิดฝนนี่สิตัดต้นสังต้นนี้ลง งามใหญ่มันสูง ตัดลงก็สิเอาบักนาวมาเสียบไว้ สิแปลงสถานการณ์จากต้นบักสังเป็นบักต้นบักนาวได้จักหน่อย สองงาใหญ่เทิงๆ จะตัดลงมันสั้นแล้วก็สิเอาบักนาวมาเสียบ เพราะว่าเป็นหยังคือว่าสิเอาบักนาวมาเสียบ มันเป็น เป็นไม้ส้มคือกันไหมครับ รสชาติลูกมันก็ส้มๆ มันก็เข้ากันกับบักนาว เพราะว่ายังเคยเฮ็ดแล้วแม้มันติดนี่ไหม นี่ พี่น้องว่ายังนี่ติดแล้วเด้นี่ ผมเสียบลองมึงนี่ ทดลองมึงแล้วนี่ นี่งาบักนาวนี่หน่วยมันนี่อ่อนตูนอยู่นี่ นี่เสียบจากกกบักสังนี่นี่ ว่ามันเสียบติดแล้วก็เลยสิเฮ็ดใหญ่เลยบัด สิตัดต้นนั้นลงก็สิเอางาเสียบข้างบน ตัด แล้วก็ผ่าเอางาบักนาวเสียบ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 พัน เอาเทปพันไว้ดีๆแล้วเอาถุงพลาสติกมาห่อไว้ ห่อหุ้มไว้ให้มันติดจนมันออกมันแตกยอดเราจั่งเปิด เปิดมันก็สิแตกขึ้นมาเป็นต้นบัก บักนาว นี่ล่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งตอนเฮ็ดให้เบิ่งสิ วิธี ทำตอนเฮ็ดเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิถ่ายให้เบิ่งสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดแบบใดเพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง ที่มีต้นบักสัง อยากให้ต้น ช้างเป็นต้นบักนาวก็เดี๋ยวสิบอกมีวิธีง่ายๆเนาะครับบ่ยาก ถ้าเราใส่ใจจักหน่อย บ่ยากครับ เปลี่ยนจากสถานะต้นบักสังมาเป็นต้นบักนาว เพราะว่าเป็นหากแก้วมันใหญ่มันยาวมันหากินดีมันต้นมันหน่วยใหญ่กว่าบักนาวจักหน่อย รอติดตามคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในช่องน้อยๆทอยัง ช่องพ่อใหญ่บุญยงพาม่วน สิมีคลิปอิหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นำเลยพี่น้องกองช่องน้อยๆ กดกระดิ่งไว้นำนะครับอันใดมีเคล็ดลับดีๆ หรือแนวใหม่ๆ ก็สิได้พ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นก่อนหมู่ คลิปนี้ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ